โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เดี๋ยวข้าส่งมาให้ดูแล้วเดี๋ยวข้าโทรไปใหม่เคปะ
เอ็งอยู่แก๊งลุงดันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ไหม ป๊าป๊าดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ็งเป็นอะไรอ่ะอันนี้
ครับ
ส่งเงิน
อ๋อได้ ลิซ่ายังไม่อยู่ในแก๊งใช่ไหม
ใช่
เอ็งส่งรูปมาให้ดูดิพวง
แล้วกระเป๋า210
แต่มันมีหนุ่ม
อีกเมื่อไหร่นะถึงจะเข้าได้
สวัสดีครับบี
โอเคเข้าแล้วอย่าลืมมาบอกชื่อด้วยนะด้วยจะได้เพิ่มแล้วก็
ใครคือหมี
เขาเรียกหนูว่า
เกลคืออะไร
คืออะไร ใช่เหรอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ใช่
ใช่เหรอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ถามดูดิเอาไปถามดู
จะถอดรองเท้าทีนึง
บีครับบี บีมานี่หน่อยเร็ว เนี่ย
ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ
เป็นแฟนยามจำเป็นนะดิ
เห็นไหม
ตัวสำรองสินะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบว่าอย่างตอนไหนเกลแบบว่าเหงาหรือว่าตอนไหนเกลแบบ อยากมีแฟนจำเป็นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวส่งเอาเป็นให้ไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่า วันไหนเกลไม่เหงาอะไรเงี้ยเกลก็ไปแอลหนุ่มคนอื่นได้อะไรเงี้ยชิวๆเลยแบบเป็นคนใจกว้าง
feel แบบผัวสำรอง
ไม่ใช่ผัวสำรองเขาเรียกว่าเป็น
ไม่ใช่
ผัวจำเป็น
กระเป๋าอะไร
ในบางเวลา
ชูที่รู้งานชูที่รู้งาน ชูที่รู้งานนะอันน่ะ
พุดดิ้งไม่ให้สัญญาณพี่ไผ่เลยอะ
คุณยิ่งอาจจะให้สัญญาณหน่อยไม่ได้เพราะพี่ไผ่ทำอะไรเจเจอ่ะ
ใช่เขาทำให้หนูหนีออกจากบ้านหนูไม่กลับบ้านแล้วด้วย
ไม่อะไอเจเจนั่นแหละเกเร
พี่ไผ่นั่นแหละเกเรพี่ไผ่ทำหนู
ฮะ
พี่จิ้งจอก
แล้วว่าแต่วันนี้หนูไปทำอะไรมา
หนูเพิ่งมาเองครับไม่ได้ทักหาพี่เลย
ไม่เป็นไร
แต่หนูทักไปแล้วเมื่อวานพี่อ่ะโอ้พี่ตอบแล้วนี่นะ หนูไม่เห็นอ่ะ โอ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
อะไรวะน่ะโอ้
ไม่ กูไม่ไปกับมึง
สี่คนน่ะ
หนูเลยมาหาเลยไง
คน
แบบไม่ทักมาแต่มาหา
กูไม่ไปกับมึง
นี่แหละดีแล้วหนูทำถูกแล้วก็เนี่ยหนูเหงาว่าอะไร
ได้ยินเสียงพี่เกียร์
ครับเพื่อน
ไม่กูไม่ไปมึงเด็ดขาด
นี่ใครอ่ะรุน
ว่าไงมิเกล
ลุงสต๊อกเหรอ
ครับ
เอาแล้วทำไมลุงใส่ซุกนังอ่ะ
ลุงมาอยู่กับพี่ดำพี่ดำแกกลับมาทำแก๊ง
และลุงเปียก
แล้วก็มีพี่บังด้วย
จำไม่ได้เลย
อืม
มี
เนี่ยป้าหนูมาหาลุงเนี่ย
ใครนะ
น่าจะคิดถึง
ไม่
มีพี่บังพี่ดำแล้วก็
คิดถึง เดี๋ยวกูจะกระทืบด้วยแกงเฮียเนี่ยกูรออยู่ไอสัตว์
ใช่ เนี่ยดูป้าหนูดิเนี่ยมาหาลุงแล้วก็เอาข้าวมาให้แล้วก็อะไรจะกระทืบไม่รู้เนี่ย ปากแข็งมากเลยอ่ะ
กระทืบลุงทำไม
เอ้าก็มันคนละแก๊งทำไมหรือมึงจะเอาอ่ะ
เขายังไม่ทำอะไรผิดเลย
มันทำแล้ว
มันอะไรอ่ะ
มันใส่ร้ายพี่หลงพี่กู
กูเป็นคนแรกที่คุยกับพี่หลง และกูครับ เข้าใจ แล้วกูก็ยืนเงียบครับ
อ่ะแล้วมึงไม่เตือนอ่ะแก๊งมึงอ่ะมึงไม่เตือนอ่ะ
เตือนอะไรกูพี่บังเขาคุยกับพี่หลงก็คือเพื่อนคุยกันไอ้เหี้ยกูก็ยืนฟังสิ
ไอ้เหี้ยเพื่อนคุยกันมันไม่ใช่เพื่อนคุยกันมันต่อหน้าใครบ้างไอ้เหี้ย
ต่อหน้าใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยแก๊งทั้งนั้นในสัตว์แก๊งอื่นก็อยู่น้องๆอีก
เกียร์กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเกียร์แล้วกูก็อธิบายทุกอย่างตอนที่กูรู้มากูบอกว่าเนี่ยกูไปถามพี่หลงมาแล้วพี่หลงบอกไม่ใช่กูก็บอกทุกคนตรงนั้น
ก็รู้แล้วทำไมมันถึงไปอย่างนั้นได้ไอ้เหี้ยมีมาแซะพี่หลงได้อ่ะ
ใครแซะพี่มึง
บังไง
มึงไม่ได้ถามบังแล้วมึงถามกูทำไม
ก็ถามแล้วไอ้เหี้ยกูพูดแล้วเขาก็บอกแล้วน่ะก็เคลียร์แล้วนี่กูเลยให้พี่หลงเคลียร์
เขาก็เขาก็คุยกันเขาเข้าใจกันแหละถูกไหมล่ะเพื่อนเหมือนกูคุยกับมึงมึงก็เข้าใจถูกไหม
กูไม่เคยเข้าใจมึงอยู่แล้วกูไม่ได้ให้มึงหิวเฉยๆกูสงสารหมาไอ้เหี้ย
เนี่ย เกลดูดิป้าดูปากแข็งมากเลยอะ
ป้าใช่ป้าปากแข็งจริงๆป้ารักหนู
อ้าวไอ้เกล กูไม่รักมึงหรอกไอ้เหี้ย
ป้ารักหนูปดป้อนหนูตลอด แต่ป้าทำเป็นผู้บอกไม่รัก จริงๆแล้วป้ารักหนูรู้
ไม่กูไม่เคยรักมึง
รัก
เหี้ย
ป๊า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 มีลูกใหม่แล้วป้า
คืออะไร
สวยสัตว์
มึงเป็นเหี้ยเลย
เวดีได้ไงวะ
ป้ามีลูกใหม่น่ารักกว่าหนูด้วย แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงอ่ะโคตรน่ารักเขาบอกแบบเนี้ย
หรอ
เขาตมแลนเขียวไง เกียวก็เลยรับเป็นลูก
แล้วกูไปหามาตอนไหน
ไม่รู้หนูอยากฟังจากม้าเนี่ยม้าก็บอกมาดิว่าม้ามีเมา
มีมันเลี้ยงกูได้ด้วย มันให้เงินกูบ่อย อืม
ม้ากระเป๋าอะไร
1096
กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่ามึงหิวเงินเหมือนกันน่ะ
ไอ้เหี้ยเกิดลูกมาก็ต้องเลี้ยงพ่อบอก
หนู ก็มีตังค์
ล้านหนึ่ง
ให้ม้าเหมือนกัน
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเกล
เดี๋ยว เดี๋ยว
มึงโอนเลยเหรอ
ฟังเดี๋ยวป้าจะไปบอกมันว่าเลิกเป็นลูกแค่นั้นแหละ เออนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ถูกเลี้ยงม้าเอง
ถูกลูกใช่มีแค่คนเดียวก็พอแล้วเหลือๆถูก
หนูรักป๊าจัง
ถูกเยี่ยมมากลูก ใช่ลูกรัก
มาห้ามมีลูกใหม่นะป๊า
ถูกไม่มีเลยจ้ะลูกรัก
ไอ้คนที่พูดน่ะมองใส่ร้ายใช่ไหมป๊า
ตระกูลนี้แม่งโง่ปะวะ
เออมันใส่ร้ายลูกรัก
ลูกใหม่ได้ตังค์ล้านหนึ่งแล้ว
พี่ก่อนพี่ยืมรถ
ครับ เอาเลย
ยืมรถหน่อย
ดูนี่กู
เกียร์จบแคปกันเพื่อน
ไม่จบ
ลุงจะตอน
มีรถอะเพื่อน
ลุงไปดูนี่แล้ว
ไอ้เหี้ยรถก็ให้ไปแล้วไอ้เหี้ยเอาอะไรอีกเอาไปอีกคันไหมเอาเผื่อไม่พอ
ได้มันบั๊ก
ลุงมาดูนี่อ่ะป้าหนูจะไม่เหงาเหรอ
แล้วมึงก็ไม่ได้แล้วมึงก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องมานั่งขับรถแก๊งกูด้วยไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
ดูดิเกลดูดิดูป้าหนูพูดดิมึงเสียใจวะ
ลุงเขาอาจจะมีเหตุผล เนี่ยเขามีเหตุผลหมกแหละ ป้าต้องฟังหน่อย
ฟังอะไร
ฟังรุนไง
ก็พูดถึงเรื่องแก๊ง อะแล้วแก๊งอื่นมันขับได้ไหม
ไม่ได้
แก๊งมึงก็ต้องขับไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
กูขับตรงไหน
ก็ไม่
กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าอะไร
กูไม่ให้นั่ง
จกแคป
ดื่มหรือเปล่า
ไม่ยืมอยากจกแคป
อ๋ออยากจกแคป
กูไม่ไปกับมึงไง
แต่ลุงยังไม่พูดเนี่ยว่าจะขับคันนี้ไป
เกลดูดิ ไอ้ร้ายว่ะเหี้ย
กูไม่ไปกับมึง
เสียใจว่ะเกลดูป้าหนูดิ เหี้ยนั่นดิ
มาม้าไปกับรุนหน่อยรุนเขาอยากดูด้วย ไปเป็นเพื่อนแป๊บเดียวไปจบ ฮะ
ไม่ต้องมาสั่งกูเดี๋ยว
ก็ได้
มึงจะปากแข็งทำไมวะเกียร์คิดถึงกูก็บอกมา
กูมาหาลูกกูดิ
อยู่แค่3 คน ลูกมึงเพิ่งมา
ก็กูรู้ว่ามันจะมา
ว่าความบ้านยังไม่ตอบหนูเลย
อะไร ตอบอะไรกูเห็นแล้วว่ามึงถ่ายรูปมาอยู่แลนด์
มาหาหนูที่ วีมานะ
หรือไม่จริง
จริง
ร้อยวันพันปีไม่เคยไปหาลูก
มาตลอดครับไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นไอ้เกลพูดไปดิ
มาแอบมองหนูใช่ไหมล่ะว่าหนูทำอะไรบ้าง
ถูก
มาแอบมองไงป้ารักลูก
ถูกรักลูก
แปลกรักลูกแปลก ปกติไม่เคยบอกรักลูก
หนูก็รักป้า หนูรักป้าที่สุดเล ย
เยี่ยม รักเหมือนกัน
ป้าโดนดูสิป้า
ไม่กอดไม่กอดไม่กอดให้กอดอย่างเดียว
ก็ได้
แสดงว่าไม่กอดแสดงว่าคิดถึงกูมาหากูไม่ได้มาหาลูก
ไม่ได้มาหามึง แล้วกูก็ไม่จบแคปกับมึงด้วย
มาหากูมาหาลูกมึงกอดลูกแล้วไอ้ควาย
อ้าวกูมาให้ลูกกอดทำไมกูโตแล้วไอ้เหี้ยไปกอดไปแตะอ่างลูกไม่ได้ลูกโตเป็นสาวแล้วไอ้เหี้ย
หนูบอดป้าก็พอไม่เป็นไรป้าดืนให้โดดพอ
แล้วอยู่ทำเหี้ยอะไรอ่ะมาหาลูกเสร็จแล้วกลับดิ
กูยังคุยอยู่ทำไม
และหนูยังอยู่เนี่ยลุงหนูยังไม่ไปไหน
เออ
เกลยืนแลนด์นี้เหรอ
หนูมาหาพี่ปุ๊กลิงด้วยมาดูกับเพื่อนๆนั่นน่ะเพื่อนหนูน่ะ เพื่อน
ดีแล้วที่จะได้
เบบี้
ลุงจะได้เจอเพื่อนลุงบ่อยๆอยู่หนูอยู่เนี่ย
ไม่กูไม่อยากกูไม่มาหามึงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปชวนกูไปทำงานกับมึงด้วย
มึงจะปากแข็งทำไมวะไอ้เกียร์แค่ไปจกแคปเองนะ
กูไม่ไปกูขี้เกียจแบบว่า ฆ่าควาย
ฆ่าควายไปฆ่าใครเพื่อนแค่ไปจกแคปเอง
เดี๋ยวเพื่อกูโมโห
วันนี้ไม่เสร็จทะเลาะกันสองคนเนี่ย โอ้ยทะเลาะกันยันไดซีโอซีก็ทะเลาะกัน
ไม่คุยกับลูกเหรอ
คุยอยู่
เห็นบอกคิดถึงลูก
กูดูดบุหรี่
อาบ้าหิวข้าวไหมบ้าดินข้าว
ชมพูนุช
เอา1096
พี่เกียร์สวัสดีฮะ
ฮัลโหลไอ้ตู
ลุงเกียร์สวัสดีค่ะ
เองว่า
หวัดดี
เองว่าข้าหล่อปะที่ข้าส่งไปให้เองดูอะ
โอ้ยยังไม่ดูเลยขอดูแป๊บ
เอง
ไหนวะ ดูมันดิ
หวัดดี
นี่หล่อแล้วเหรอ ยังอยู่กับสาว อยู่กับสาวไหนอีกล่ะ
เอ้ยมึงขึ้นรถกูทำไมเนี่ย
มันเปลืองน้ำมันเป็นห่วงนะเนี่ย
เหี้ย
สตาร์ทรถไว้เนี่ยเป็นห่วงนะเนี่ย เป็นห่วงนะเนี่ย
เขา
ทำไมไม่ซ่อมรถซ่อมให้ไหม
เขา ทะเลาะกันไม่อยู่เลยเนี่ย
ก็กูชอบเอาดอ
อันนี้เขาง้อกันเหรอ
เขาทะเลาะกันแบบ
แล้วใครเนี่ยมายืนมองรถกูเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่รู้ทะเลาะกันอยู่นั่นน่ะ
เด็กแก๊งมึงเหรอ
เขาชวนไปจุกแคบก็ไม่ไปแล้วก็ไม่
อย่างนี้แหละ
รู้
คนเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างขนาดเรายังทะเลาะกันเลย
ใช่เหรอเขาทะเลาะกันนะอ๋อที่แบ่ง
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อที่แบ่งพรรคแบ่งพวกกันตีกันวันนั้นน่ะนะ
ใครก็แบ่งพรรคแบ่งพวก ไม่เคยมีนะแค่ทะเลาะกันแบบเบาๆใช่เบา
โอเคโอเคหยอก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 
ไม่มีใครทะเลาะกันทั้งนั้นเลยเนาะเรารักกันจะตาย
ฮะป้า
มึงทำอะไร
หนูไม่ทำนะอยู่กับเพื่อนเพื่อนเนี่ยเพิ่งมาเดียววันนี้หนูมาช้า
อะไรนะ ไอ้แก๊งมึงอยู่ไหนเนี่ย
เด้งหนูไปซ้อมอยู่
ยังไหวอยู่ปะเนี่ย
เหลือไม่กี่คน ได้อยู่ประมาณสัก3 4 5 คน ไปซ้อมกันเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่รันละออกแก๊งไหม
แต่เมื่อวานก็รันอยู่นะป๊า
เฮ้ยตำรวจชนรถมึงนะเมื่อกี้กูเห็น
พี่วิงเลี่ยง
มองไม่เห็น
พี่วิงเลี่ยงไม่อยู่ตอนนั้นหรอ เขาซ้อมมีสปอร์ตเนี่ยม้าพี่ทามอ่ะ
เออ
แม่เหรอ
เฮ้ย
ฮัลโหลไอ้ตู
หายแล้ว
ให้เองโฟกัสเสื้อแต่เองโฟกัสสาวคืออะไร
พี่ไปเพื่อนซ่อมรถก่อนไหมเพื่อนเอากล่องซ่อมไหม
ดูเฉยๆมันเห็นล่ะ
ใช่เหรอเองว่า
พี่สกอตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานั่งเบาะข้างๆ
สกอตสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
คนเดียวเองจะมานั่งกับข้าไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะข้าไม่เจ็บเห็บไม่ชอบ
แล้วเองชอบทำอะไร
ไม่ชอบทำอะไรชอบอยู่เฉยๆอ่ะ
เองอยู่เฉยๆข้าขอสักหมื่นนะสมทบทุนข้าหน่อย
ที่ไหว
แล้วว่ามันสวยใช่
มียังจะมาโถดูดึกดูดิ
อะไรนะดุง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 อะไร
วันเกิดข้าเองก็ไม่ให้
วันเกิดเองวันที่เท่าไหร่
วันที่1ที่ผ่านมาเองก็ไม่ให้
แล้วข้ารู้ไหมล่ะ
เองไม่ถามไง
ไม่รู้เองอ่ะไม่ทักมาหาข้าแม้แต่นิดเดียวเลยด้วยซ้ำอ่ะเองอ่ะ
ข้าไม่ค่อยว่างข้าไม่
เองอ่ะลืมข้าเองอ่ะลืมข้าไปแล้ว
ข้าไม่ทักหาใครสักคนน่ะ
วันเกิดเองวันที่1ใช่ไหมที่1เดือนนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้เดี๋ยวข้ามีของขวัญให้ใช่ไหมเพื่อน
มีใครมีโคเคนกัญชาขายไหม
รอก่อนได้ไหมล่ะรอข้าฟาร์มเสร็จก่อนรอข้าว่างก่อนเดี๋ยวข้าไปหาเองเคปปะ
โอเค
คือเองอ่ะไม่เห็นจะทักมาแล้วเองกลับมา
ทักยังไงอยู่
เอางี้แล้วเองอ่ะแล้วเองอันนี้จริงจัง
ข้าโพสทวิตแล้วว่าวันเกิดขอของขวัญหน่อยดูดิ คือบอกมืออัปเดตแบบบอกไปหมดทุกอย่าง
เอางี้เดี๋ยวเองอ่ะโพสทวิตใหม่เคปป่ะแล้ววันเกิดเองแล้วเดี๋ยวข้าไปให้เองเคปป่ะย้อนหลัง
มันต้องรอปีหน้าปีนี้มันผ่านแล้ว
ผ่านไปแล้วเหรอ
ด่าพี่มาร์ฟอยู่
ใช่แต่ว่าคือเอาตรงๆนะข้าแบบอยู่คนเดียวมันเหงามากเลยอ่ะข้าไม่ได้เจอหน้าเองอ่ะ
เองไม่มีเพื่อนใหม่เหรอเพื่อนคนอื่นเนอะแนะ
ไม่มีอ่ะข้ามีเองเป็นเพื่อนคนเดียวอ่ะ
ข้าส่วนมากข้าจะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะไง
อาจจะเพื่อนผู้ชายอย่างข้าล่ะไปตกอยู่ที่ไหน
เพื่อนผู้ชายมีแต่ไอ้วิ่งแล้วก็มีเองสองคนน่ะ
แล้วเพื่อนอย่างข้านี่ข้าจะไปสำคัญกับเองไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เองบอกเองมีแต่เพื่อนผู้หญิง
ส่วน มาก เวลาแบบว่าโม้อะไรก็อยู่กับสาวๆไง
เพราะว่าเพื่อนผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ใช่เพื่อน
ไม่ค่อยได้อะ
อ๋อแล้วแต่ก่อนข้าพาเองไปชงหนุ่มอะไรเงี้ยคือเองลืมข้าในตอนนั้นไปแล้วละสิงั้น
ไม่ใช่ ช่วงนี้แบบ ไม่รู้ว่ามันไม่ค่อยอยากจะมีใครอ่ะมันแบบ
ทำไมเหรอแซดเหรอเองแซดเหรอ
แต่แบบไม่รู้ว่ามันหมกแบบทักใครก็ไม่มีคนตอบเลยแบบไม่รันแล้วอยากจีบว่าเด้ามาจีบเบนะวันนั้นน่ะ
อ๋อเองเป็นบังหรือเปล่าอ่ะบังอ่ะ
ไม่อ่ะ
เชี่ยอย่าบ้า
เพราะว่ายังไม่มีใคร
บังไอเนี่ยบังแจ็คอ่ะ
คืออะไรวะอะไรคือบันแจ๊ดอ่ะไม่รู้เรื่องเหรอ
อะไรนะ
อะไรคือบันแจ๊ดเหรอ
มาอยู่ตรงนี้มา
บังแจ็คไงบังเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โดนถอน
ฮะ
อย่าลืมของขวัญค่าล่ะ
ใช่เองอยากได้อะไรเองอยากได้ไงบอก
ใช่
ฮะ
พี่เฟนไม่ได้อยากใส่บ้างใจนี่หน่อยดินี่ไม่มีตังค์พอดีลบหมดแล้ว
แต่เขียวช่วงนี้ข้าก็แย่
อยู่2 ล้าน 5
บอกตามตรงนะ
เขาจ่ายกัน
งั้นเราอย่างอื่นก็ได้ไวเบ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไม่มีลง
เดี๋ยวโดนระเบิดลงแน่
โอเคไหมโอเค
ตายเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไม่ได้ใส่
ตกลง
ยังไม่ตายเหรอ
ไม่กูไม่ให้ใส่นะกูไล่แทงเลยนะใครไม่จ่ายแล้วใส่อ่ะอยู่
พี่จ่าย
สวัสดีค่ะ
ติดลบตั้ง2 ล้าน
เพราะว่ากูจ่ายนะ
พี่
แก๊ง
จ่ายอะไรพี่จ่ายอะไร
จ่ายให้หน่อย
สวัสดีครับ
หนูเป็นหนี้นะเนี่ย
กูไม่ยอมนะถ้าใครไม่ใส่ใครไม่จ่ายแล้วมาใส่อ่ะไม่ได้นะกูจ่ายนะไอ้เหี้ย
พี่โอจีจ่ายให้หนูหน่อยดิ
จ่ายหนูหน่อย
10,000 เดียวเองพวกมึงไปจ่ายกับมันดิ
หนูติดลบแล้วนะเงินในบัญชีมี800
ไม่แล้วหนูก็จ่ายให้เอาโค้ดพี่จ่ายด้วยตอนนั้น
กูจะเอาที่ไหนนักหนามาจ่ายให้มึงวะ
โอ้งอน
พี่โอจีจ่ายให้หน่อย
ไม่มีอยู่แล้ว
เขาลงแล้วอะไรนะพี่
หรือจะชอบทัวร์
แก
พี่ฝ่ายพุดดิ้งกระเป๋า261
อ๋อนิดหน่อยช่างมัน
ไม่ใช่คนละ37,000กว่า
ไม่ใช่ชุดครอบครัวคนนี้อยู่แก๊งลุงดำนี่
ครอบครัวเร็ว
ครอบครัว ร้องเก่ง
หนูว่าไง
เปล่าครับ
ตีน้อย
เดวิ
ครับ ขอโทษครับ
พี่ชื่ออะไร
ไม่ให้อภัยครับ อันนี้ตั้งใจนะเนี่ย
ภาพไม่ตรงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูจุ่มครับ
จุ่ม
วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย
ชื่อน่ากินจังเลยฮะหิวเลย
พี่เห็นหนูแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรอ
ใช่วันก่อนหนูเปรี้ยวกว่านี้เยอะเลยอ่ะวันนี้เรียบร้อยเลย
แล้วพี่ชอบแบบไหนหรอครับ
ชอบแบบเรียบร้อยมากกว่านะ
ใคร
หนูเพิ่ง15เองจะโป๊เลยหนาก่อน
ไม่ชอบแบบหนูเหรอ
แทงมันมาเลย
อย่าแผ่วไม่เอาไม่ดี
แทงมันมา แทงเลยแทงเลยแทงเลย
ไปหนุ่มๆนะสามเอ็ดเยอะแยะแพรวๆอะไรกับ
หนูไม่ชอบแม่หน้าสามเด็ก
ไปงานร้านไปร้านได้แล้ว
เอาดีๆเอาให้จริง
สมัยนี้เขาแพ้ความอบอุ่น
พี่พาอุ้มหนูหน่อยได้ไหมหนูขอ
เนี่ยบนรถเนี่ย
เป็น sugar daddy
เดี๋ยวพี่ไผ่อุ้มให้
เอาเป็น sugar daddy ได้ไหมครับ
ต้องไม่บอก
เดี๋ยวนี้เขาแพ้ความอบอุ่นเนาะ
เอา
อืม
sugar daddy เลยเหรอ
ทอด
ตี NPC
คือฮูได้อ่ะที่พี่หมูจุ่ม
คือ NPC คือได้มา4 ดอกแล้วนะเนี่ย
แน่เยอะ
เรื่องจ่าย
ตีดอกเลย
เรื่องจ่ายตังค์ให้ต๊อกเท่าไหร่
เราไม่รู้ต้องถามพี่เปาอ่ะ
37500ปะมันมีของเรซินเผาด้วยเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงพี่กดตังค์ก่อน
ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
ของใคร ก่อนเขามีแฟนนางดอกพี่คนนั้นแฟนพี่ปะ
คนไหนครับ
คนเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ชายครับ
แล้วแฟนเขามีไหมอ่ะ
พี่จุ่มเหรอ
ใช่
พี่คนแสดงเมื่อกี้ใช่ไหมไม่มีแฟนครับ
นี่ไงเกลตรงเป๊กเลย
จริงเหรอ
ไม่มี
พี่พุดดิ้งเวลาอุ้มใช้ท่าไหนอ่ะ
ชอบ
พุดดิ้งใช้ซิกโพส
ไม่มีจริงๆครับสดสนิทเลยเนี่ยใช่ไหมพี่จุ่ม
NUM อันที่สอง
น้องคนนี้ถามว่าพี่มีแฟนหรือยัง
ไม่มีตั้งหนูกระเป๋าอะไร
ใช่235ครับ
มีเหรอ
235อะไรนะแป๊บนึงนะ
ไม่อยากมีเหรอครับ
ไม่อยากมีหรอมันอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่ไง
อยากก็บอกเขาไป
เอ้า
แต่ถ้ามีหนูอยู่อาจจะไม่แย่กว่าเดิมก็ได้นะ
น้องจีมานะ
หรือว่าแย่กว่าเดิมวะ
อุ้ยแต่เราเพิ่ง15เองนะ
อายุไม่สำคัญ
คุกล้วนๆแบบไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนะ
เขาบอกว่า
ไม่คุก
น้องสาวครับอันนี้เกือบเท่าตัวเลยนะ
ใช่เหรอคะ
ไอ้ต๊อกพูดดีๆเดี๋ยวตีปากแตกเท่าตัวอะไรเฮ้ย
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
พุดดิ้ง18ครับ
อ๋อโตกว่าเพื่อนเลยดิ
เท่าไหร่
ถูก
20ครับ20
ใช่พุดดิ้งเป็นหัวโจกนำทัพเลยแล้วมีอะไรก็โทษแต่พุดดิ้งตลอด
พี่
อ๋อเป็นพี่
ยังหนุ่มอยู่เลยนี่
เหนื่อยเหลือเกิน
หน้าพี่อยู่หน้าพี่ยังแบบ
ไหนพี่ลมอ่ะพี่ลมอยู่ไหนพี่ลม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 ช่วยด้วย
แม่ขอแบบแม่คืน
เออไปไหนก็ไปไป
วิสเปคเลยอ่ะทำร้ายผู้หญิงด้วย
น้องมันกวน น้องมันกวนน้องมันกวน
หนู ชอบครับหนูชอบแบบเนี้ย
เกล
ไหนพี่ลองทำร้ายน้องหนูทีนี้ได้ไหมอ่ะ
มิเกลมีเงินแดงขายไหม
มี
ไม่ปกติไม่ทำ
0.9 นะ
ไม่ทำผู้หญิง
ไม่
อ่ะใช่เหรอ
ให้พี่
ใช่
มาซื้อให้
สิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนนี้
ขายให้พี่ลีลาพี่ลีลาขายพี่ลีลา
ซื้อ1,000สมมุติซื้อ1,000จ่าย
ลีลาลีลามาพี่ลามานี่
เขียว 2,000เนี่ย
เขาเป็นป๊อปปี้เหรอ
แบบเป็นหมาหมา
ถ้าสมมติมิเกลขายล้านหนึ่งใช่ไหมแล้วพี่ซื้อ 0.9 มิเกลจะได้เงินเขียว 900,000
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่เอานะขาดทุนดิไม่เอาไม่เอา
อยาก
ขาดทุน
มันขายไงให้มันได้กำไรปะ
อยากจีบสาวผมแดงเว้ย
เอาเลย
อยากจีบสาว
พุดดิ้งมีเงินแดงขายไหม
ไผ่วันนี้พี่ไม่
มี70,000ครับผมพุดดิ้งเก็บเอาไว้ใช้มันหมดละ
ไม่ซ้อมนะไผ่ไผ่จัดการให้พี่ด้วย
โอเคเลย
พี่เอาเยอะเหรอ
แม่จะช่วยหาให้พี่ลีลาเขาเอา
พี่น่าจะต้องใช้ประมาณ4-5 ล้านอยู่
เยอะ
โอ้
เกลมีแบ่งสักล้านสองล้านไหม
ไม่มีถึงล้านเลยค่ะพี่เอายาไปขายให้ดิเนี่ยมียาอยู่200กว่าขวดอ่ะ
ก็คือถ้าพี่ขายแล้วพี่ได้เลย
ได้เงินแดงเดี๋ยวขายให้ไงเออ
เงินแดงแล้วก็ไปขายพี่ลีลา แล้วเงินก็เข้าเกล
ใช่
หัวธุรกิจสุด
ความคิดดีนี่
ตลาดเนาะ
ใช่คนในแก๊งเดียวกันเนี่ยขายให้หน่อยไม่ได้เหรอเนี่ย
แต่เขาใช้วันนี้อะดีเกล
อ้าวงั้นไม่น่าพอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ลองถามเรื่อยๆก็ได้
ต้องถามแบบแก๊งใหญ่ๆเหรอคะแบบซีเนี่ยจีซีอะไรแบบเนี้ย
ฮะไม่น่าใช่นะแก๊งใหญ่ต้องดีเคตอนเนี้ย
ลองไปถามดูเขาขายพี่ขายยาบ่อยปะแก๊งพี่
ขายอะไรพี่ไม่ได้ขายเลยขายก็จะโดนแทงทานมันล่ะ
งั้น
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ไปแก๊งอื่นก็ได้ค่ะแบงค์พี่ก็งดเล่น black market ดี
งดทุกอย่างตอนเนี้ยมีชีวิตแค่ยืนหายใจอยู่ที่แลนด์
ขายยาก็ไม่ได้เหรอ
ขายยามันก็เสี่ยงโดนปล้นไงซึ่งมันก็มีโอกาสโดนเยอะอยู่แล้วเนอะปะ
เหรอคะ
อืม ประมาณนั้นแหละ
มาแล้ว
โอ้จริงมันโดนปล้นง่ายแล้วมันพกของเยอะด้วยเนาะเวลาขายอ่ะ
ใช่